แป้งไอริส และโนเนคือ3สาวโสดที่ตอนนี้ อยู่ในการตัดสินใจของคุณครับ
ยืนยัน
สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้ดับไฟ1คนก่อน เหลือ2คนสุดท้ายแล้วเราค่อยมาว่ากัน
ครับ
เชิญครับ เอาละครับตอนนี้2แคนดิเดตมาจากโพเดียมหน้าก็คือแป้งและไอริสนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้คุณรู้จักทั้งสองคนนะครับแป้งเป็นนักศึกษาและนี่ก็คือโปรไฟล์ของเธอใน Tinder นะครับเธออายุ 21 ครับระบบ Verify แล้วว่าตรงปกแน่นอนจากสัญลักษณ์ขีดถูกสีน้ำเงินนะครับเธอชอบออกกำลังกายครับเธอชอบทำขนมเธอชอบเต้นนะครับนี่คือแป้งเรามาดูนะครับโปรไฟล์ของไอริสมากครับเธอเป็น AE ครับเธออายุ 26 นะครับเธอชอบหมาล่า เธอชอบปาร์ตี้เธอชอบเต้นครับและคำถามที่คุณเตรียมมานั้นสำคัญมากคุณจะตัดสินใจได้ทันทีจากคำตอบของพวกเธอขอคำถามครับ
ก็อยากถามคุณแป้งกับคุณไอริสนะครับว่าสมมุติผม เลิกงานแบบว่าไปต่างจังหวัดแบบว่าทัวร์คอนเสิร์ตประมาณนี้ครับแล้วกลับมาแบบว่าจะมีแบบกิจกรรมอะไรร่วมกันแบบ take care อะไรซึ่งกันและกันประมาณนี้ครับ
หลังจากที่เขาไปทัวร์มาหลายจังหวัดเลยกลับมาทำอะไรกันดีมีกิจกรรมต้อนรับการกลับบ้านของเขายังไงดีปกติทัวร์ยาวที่สุดของคุณคือกี่จังหวัดครับ
อืมอาทิตย์หนึ่งครับก็
อาทิตย์หนึ่งโอ้หายไปนานพอสมควร
ประมาณนั้น เกือบอาทิตย์ครับ
เอาละ แล้วตำแหน่งของโพเดียมแป้งจะได้ตอบก่อนครับ
กลับมาใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยนะคะที่หนู ชอบและหนูเป็นความชอบส่วนตัวด้วยแหละค่ะ คือถ้ามีโอกาสจริงๆทำกับข้าวกินข้าวด้วยกันค่ะ ยังไงก็ช่างไปไหนไกลหรือว่าทำอะไรก็ช่างเลิกงานมาเจอกันกินข้าวเย็นด้วยกันค่ะ
กลับมาทำกับข้าวกินด้วยกันถ้าเป็นสปายสปายคงบอกแล้วว่าก็คงกันละค่ะ
หนูก็ค่ะผีหลอกเลยค่ะโอ้ย
ไอริสครับเขาไปทำงานมา1อาทิตย์เลยกลับมาทำอะไรกันดีครับ
ก็อาจจะโทรถามเขาก่อนว่าเออเย็นนี้ กลับมาถึงแล้วอยากกินอะไรไหมก็อาจจะเตรียมไว้ให้ ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะดู Netflix หรืออะไรถ้าสมมติว่าเรามีแรงก็ไปเต้นกันต่อได้ค่ะ ปาร์ตี้ใช่แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะมีแรงแล้วปะ
โอเค ก็คล้ายๆกันแต่ในรายละเอียดของแป้งคือนี่คือทำเตรียมไว้เลย
ทำให้
ส่วนนี้จะสั่งจะไปกินก็ว่ากันอีกที
เออ
หนุ่มโสดครับถึงเวลาแล้วครับดับไฟหนึ่งคน พาอีกหนึ่งคนมาเจอเรา แล้วก็เท่าที่สังเกตครับ สองสาวที่อยู่ตรงนี้นี่ก็ ไม่ได้มาเล่นๆ น่าสนใจครับไปครับ คุณจะไปเดทกัน ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าผมยังไม่รู้นะครับ
อืม
แต่ผมขอสักหนึ่งซาวดูการ battle ของคู่นี้หน่อยได้ไหมฮะ
เขา เต้นอ่ะเออใส่เต้นเหมือนกันอ่ะ
ผมขอดูสักแล้วแต่ทีมงานจะอยากจะเปิดมาเลยฮะคุณพร้อมไหมฮะ โอเคขอดู step การเต้นหน่อย music มา
If I gotta say it twice, then I got nothing to say. It's going down like a rodeo. It's going down like I told you so. It's going down like a rodeo. It's going down like I told you so. I hope you're all here for the ride. Come inside, 'cause it's going down tonight.
โอเค ได้นะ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  ได้นะโอเค เท่าที่เห็นคุณเป็นคู่ที่น่ารักมากเลยครับเพราะฉะนั้นทั้งคู่ไปเดทกัน
ฉันมีความรักและฉันมีความสุขแมชมันดีแบบนี้ไม่คบกันดีครับเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดผู้เฝ้ารอ แต่ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ
ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ เป็นคู่เดทที่ดูเหมาะสมและเข้ากันสุดๆเลยค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำกันต่อค่ะ แต่จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลย
ช่วงท้ายของรายการแบบนี้นะครับแล้วก็มีสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณปอภาคภูมินะครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่หอมครับ
สวัสดีค่ะ
ไหนมาดูซิยังไง
อ๋อวันนี้มีอะไรอ๋อ
ครับอันนี้คือต้องบอกว่าผมเป็นตัวแทนจากโรงงานมาเอง
ครับผม
ใครที่ดูรายการเทคมีเอาท์อยู่นี่คือโปรพิเศษ ถามนะ ถามพี่หอม ถามสาวๆ ถามแฟนรายการไปพร้อมกันเลย ปกติซื้อคอลลาเจนไซส์ 120,000 มิลลิกรัมกินได้ประมาณ 1 เดือนอะน้าซื้ออยู่ประมาณเท่าไหร่ถ้าเป็นคอลลาเจนแบบ ดูแลครบทุกอย่างของคอลลาเจนเลย
น้าไม่น่าจะซื้อหอมเนี่ยซื้อ
น้ำนะหอมซื้ออ่ะพี่หอมซื้ออยู่ประมาณ
690 790
อ่ะ 600 700 800
เอาจริงๆ
เออ
1,100 ครับ
ผมในฐานะที่คนที่แบบประเมินจากคุณค่านะต้องมีพันอัพ
ปกติถ้าใครซื้อคอลลาเจนไซส์นี้เลยว่าไซส์มาตรฐานคือ 120,000 มิลลิกรัมกินได้ประมาณ 1 เดือนเหมือนที่พี่ต้นหอมบอก 690 700 ต้องมีเหมือนน้าบอก1,100ต้องมีแต่วันนี้ใครเปิด
ครับ ครับ
เทคมีเอาท์ ใครเปิดช่อง 3 โปรเฉพาะวันนี้ครับ 24 สิงหาคมต้องตกใจกับโปร ผมให้จ่าย1,100เท่าเดิมแต่ขออนุญาตเบิกของเข้ามารายการครับไม่ให้กระป๋องหนึ่งครับวันนี้ใครดู
ฮะ
เทคมีเอาท์ อยู่จ่าย1,100เอาไป 1 กระป๋องเอาไป 2 กระป๋องครับเอาไป 3 กระป๋องครับและเอาไป 4 กระป๋องกินได้ 4 เดือนและไม่หมดครับมีของแถมไปด้วยเบิกของแถมมาด้วยครับให้งาดำบวก UC2 อีก 1 กระปุก 2 กระปุก 3 กระปุก 4 กระปุก 1 กระปุก 30 แคปซูลกินได้ 1 เดือน 4 กระปุกกินได้ 4 เดือนหมดหน้าจอจ่าย1,000เดียวและเราบริการส่งฟรี และก็ไม่พอครับวันนี้ 24 สิงหาคมใครไม่สะดวกโอนเงินไม่เป็นไรเก็บเงินปลายทางได้แปลว่าของถึงหน้าบ้านค่อยกำเงินสดให้ก็ได้นี่คือโปรเฉพาะแฟนรายการช่อง 3 แล้วจริงๆถ้าไม่ใช่โรงงานมาขายของเองไม่มีสิทธิ์ทำราคาลักษณะแบบนี้นะครับผมมาในนามของบริษัทโนวาออร์แกนิกจำกัดวงเล็บท้ายว่ามหาชนมหาชนแปลว่าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
เป็นมหาชนนะครับแล้วตัวคอลลาเจนของเราปกติวางจำหน่ายที่ไหนบ้างครับร้านบูธวัสัน CJ Big C Lotus วันนี้ 4 กระป๋องจ่าย1,000เดียวให้งาดำไปกินฟรีอีก 4 กระปุกและถ้าสินค้าไม่ได้จริงโทษนะครับบูธวัสัน CJ Big C Lotus ไม่รับสินค้าของเราเข้าไปจำหน่ายนะวันนี้ใครเปิด เทคมีเอาท์ ใครเปิดช่อง 3 โปรตามที่เห็นบนหน้าจอนะเน็กพี่หอมก็คือจ่ายแค่1,000เดียว
ครับ
ได้คอลลาเจน 4 แถมงาดำอีก 4 ใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับ 02 026 5888 ย้ำนะครับในงบ 1,000 บาทครับคุณได้คอลลาเจน 4 กระป๋องกินได้ประมาณ 4 เดือนแถมงาดำกินฟรีอีก 4 กระปุกปกติ 1 กระป๋องที่เห็นบนหน้าจอครับราคาคือ 379 บาทตีกลมๆคือประมาณ
ครับ
400 บาท 4 กระป๋องอย่างต่ำต้องมี 1,600 บาทและถ้าคุณไปซื้อเองโทษนะครับค่ารถค่าลาคุณเสียเองแต่วันนี้คุณเปิดช่อง3นะเราบริการส่งฟรีแล้วก็ไม่พอครับวันนี้เราให้งาดำไปกินฟรีอีก
ครับ
4 กระปุก 1 กระปุก 30 แคปซูลครับให้ไป 4 กระปุกกินได้ทั้งหมด 4 เดือนและงาดำตัวนี้จุดเด่นก็คือผสม UC2 ปกติ UC2 เจอที่ไหนครับในคอลลาเจนมันคือคอลลาเจน type 2แต่วันนี้เอาคอลลาเจน type 2มาผสมกับงาดำให้ไปกินฟรีอีก 4 กระปุกแล้วตัวคอลลาเจนของเราจุดเด่นที่แตกต่างจากแบรนด์ทั่วไปคือเราผสมผักเคลและอะโวคาโดเข้าไปด้วยปกติด้านเน็กหรือพี่หอมหรือท่านผู้ชมเวลากินคอลลาเจนคือต้องผสมกาแฟ
อืม ครับ
ผสมพวกน้ำผลไม้เพื่อดับกลิ่นคอลลาเจนแต่ตัวนี้กล้าท้าใส่น้ำเปล่าอุณหภูมิปกติรับประทานได้เลยเพราะไม่มีกลิ่นคาวจากคอลลาเจนและไม่มีกลิ่นฉุนจากผักนะครับเหมือนกินน้ำผลไม้ได้เลยแล้วตัวนี้ข้างกระป๋องเขียนไว้เลยว่า
ครับ ครับผม
0% fat นะครับไม่ต้องกลัวเรื่องของไขมันนั้นและวันนี้พิเศษครับใครเปิดช่อง 3 และเปิด เทคมีเอาท์ อยู่เบิ้ล2 ชุดเรามีของแถมขวามือให้อีก 1 ชุดนะครับ1ชุด 1,000 ได้คอลลาเจน 4 งาดำ4 เบิ้ล2 ชุดมีของแถมย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายครับ02 026 5888 ย้ำครับ02 026 5888 โปรนี้บริการส่งฟรีและโปรนี้บริการเก็บเงินปลายทางครับ
โอ้ว้าวคุณผู้ชมอย่าพลาดโอกาสนี้
โอ้ย
ครับ
เลยนะครับขอบคุณคุณปอภาคภูมินะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้าเด็กครับขอบคุณพี่หอมครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับผม ตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นแล้ว หายตื่นแล้ว
ตื่นเต้นดีตื่นเต้น
ตื่นเต้นกันนะ
แล้วเป็นไงบ้างครับ แบบมา เพิ่งมาเราแบบว่าได้ไปเลย
<laughs> ก็โอเคก็ดีรู้สึกว่าเธอเป็นคนแบบ เต้นเก่งฉันชอบตอนที่เธอเต้นบีบอยมากกว่า
อ๋อ อ๋อใช่ใช่มันถ่นัดเราก็โห
ใช
เต้นนานเต้นบีบอยมานานแล้วใช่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 
อืม มันแบบเป็นคนละลุคเลย
ครับ
ใช่เท่ดี
อ่ะ แล้วปกติเป็นดีเจด้วย
ใช่ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ใช
อ๋อ่ เราจบคอร์สแล้ว
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่ใช่เล่นเล่นได้พอเล่นได้พอเล่นได้พอ
อืม อ่าเรามีเครื่องอยู่ที่บ้าน
เอาไม่
<laughs> ไม่ได้ชวนไปบ้านนะ
<laughs> เปล่าเข้าใจ
<laughs> หมายถึงว่าเออใช่ซื้อเครื่องมาแบบ
ก็ อ่า อ่าแล้วเรียนไปถึงไหนเราเริ่มแบบต่อเพลงแล้วใช่ไหม
เล่น ใกล้แล้ว อ่าใช่มีทำ playlist อะไรอย่างงี้เองแล้วเป็นคนตลกเหรอ
อ๋อ ไม่นะจริงจังเป็นคนจริงจังมาก
อ๋อ
ตลกตลก <laughs> ไม่รู้ว่าตลกไหมก็ไม่ เออตลกไหมก็
อยากเห็นอะหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าอยู่ด้วยกันอยากรู้ว่าแบบ จะตลกยังไงจะแกล้งแฟนยังไงอะไรเงี้ยเห็นบอกว่าชอบแกล้งแฟน
ส่วนใหญ่แบบชอบแบบ ก็ประมาณนี้แหละประมาณนี้ว่า <laughs> ชวนคุยแบบไร้สาระไปเรื่อยใช่ใช่ใช่ด้วยความแต่ถ้าแบบเรื่องเครียดเนี่ยอยากอันนี้เหมือนกันแบบเรื่องเครียดก็สามารถปรึกษาที่ว่าอันนั้นก็จะได้ปรึกษากันได้ประมาณนี้ซะมากกว่าใช่ครับแบบ
อ๋อ ครับ
ไม่ได้ชอบแบบ ที่บ้านใช่
ครับ
ที่บ้านชอบแบบความ make sense ที่มันเข้ากันมากกว่าแล้วเขาเข้าใจงานเราได้ตรงไหน
อืมอืม อืม
เราก็จะพยายามเข้าใจงานเขาประมาณนี้ จะได้ไปกัน
ใช่
ได้ ชน
ขอบคุณครับ
<laughs> ชน
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสีจาก TOA ที่มาช่วยทำให้ห้องเดทของเรามีสีสันสดใสเข้ากับบรรยากาศฟินๆแบบนี้ด้วยนะคะ
นี่คือการร่วมมือกันที่สนุกสนานและยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับ เมื่อ Take Me Out Thailand กับแอปพลิเคชัน Tinder ทั้งสองฝ่ายนั้นเจตนาเดียวกันก็คือว่าช่วยใครสักคนได้เจอใครสักคนวันนี้กลายมาเป็นซีซั่นสุดพิเศษ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ปัดขวาหารัก นอกจาก QR Code มุมจอที่ใครอยากมีแฟนให้สแกนแล้ว ในแอปพลิเคชัน Tinder ก็เปิดโอกาส คุณปัดจนเจอโลโก้รายการ Take Me Out Thailand แต่ถ้าเกิดอยากมาเป็นส่วนหนึ่งของเราบนบรรยากาศพิเศษแบบนี้ก็ปัดขวาโลโก้นั่นเลยครับ ระบบจะจัดการให้คุณได้มาเจอเราสองคน เจอเพื่อนๆสาวโสด แล้วก็เจอหนุ่มโสดที่คุณรอคอยครับ
และอีก 7 วันกลับมาพบกันนะคะใน Take Me Out Thailand
Take Me Out Thailand หนุ่มโสดคนต่อไป EP นี้คือมีให้2คนเลยเหรอฮะ
พี่บินไงกับพี่เอกพันธ์น่ะเขายังเคยสลับตัวแล้วไปหาผู้หญิงคนเดียวกันเลย
งั้นเลือก2คนไปแบ่งกันดีกว่าไหมจะได้ไม่ต้องสลับ
ชอบพี่ชายเขามากกว่าค่ะ
พี่เขาจะน่ารักกว่าคนนี้จะเอาเท่ๆหน่อย
เขาดูสะอาดค่ะ ชอบอยากอยู่กับผู้ชายสะอาด
ไม่ได้สะอาดจริงๆนะครับปกติ
ไม่ได้สะอาด